สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องคนอีสานออนไลน์นะครับผมวันนี้ก็ อากาศดีครับช่วงเย็นๆนะครับเหมือนฝนกำลังจะตกเลยครับผม เดี๋ยวครับจะพามาเยี่ยมชมฟาร์มวัวเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะแปลกใจว่าไอ้ ฟาร์มวัวใส่ไปแต่ทุ่งนาว่าสันนี่ครับทุ่งนาเต็มแล้วครับผม ฟาร์มวัวอยู่ด้านบนนะครับเผอิญเจ้าของฟาร์มแก เอาวัวมากินหญ้านะครับ ตามทุ่งนานะครับที่ยังไม่ได้ทำนานะครับแต่ก็มีน้ำเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับผมจะพาไปดูวัวที่ฟาร์มด้วยแล้วก็เอาวัวพวกนี้ขึ้นไปที่ที่คอกนะครับ มีวัวพวกบราห์มันแล้วก็แองกัสอะไรพวกนี้แหละครับโอเคครับไปดูกันเลยผม นี่นะครับ นี่คือวัวครับส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็อยู่ในคอกนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งครับ เอาลงมาปล่อยกินหญ้านะครับ ก่อนที่หญ้าพวกนี้นะครับเราจะ ทำนานะครับก็ ช่วงนี้ยังไม่ได้หว่านข้าวนะครับก็ เอาวัวนะครับมาปล่อยนะครับเพื่อให้กินหญ้าธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ กำลังไล่ขึ้นมากครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ โอ้ โอ้ยบรรยากาศดีให้น้ำเหมือนน้ำคำๆเนาะ จักโตแล้วลงมานี่เลย เบิ่งล่ะเอามีงัวหน่อยนั่นตัวนั้น โอ้ นี่ครับพี่น้อง เรากำลังสิ ไล่ไปครับไปคอกครับคอกอยู่อยู่ตั้งอีกตั้งหนึ่งครับอยู่ ไกลอยู่ครับแต่ลงมา กินยาธรรมชาตินะครับก่อนที่พวกนี้นะครับจะ กลายเป็นทุ่งนานะครับเราก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อันไหนก็ อืม บ่ ขายแล้วบ่ยันนี่ โอ้ พ่องัวหน่อยคือขึ้นขึ้นหลายเลยวะสามตัวตัวนี้ บ่ โอ้ยครับนี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับเด้อก่อนจะไปเบิ่งงัวอยู่ในคอกอยู่ฟาร์มครับ ผมก็นำเสนองัว ไอ้กินหญ้าไร่ทุ่งตรงนี้ครับเจ้าของฟาร์มแล้วก็อยู่นะครับ เออ อาด เกณฑ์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  ครับ หัวแดงทั้งนั้น อืม ยอดเลย สายตัวไหนขายนี่อยู่เนี่ย เนี่ยยังบอลบอลวะ อ๋อได้อะนะ อืม ต่อยมันใหญ่ก่อนเนาะจังบากันเนาะ ครับ เออให้ไม่หลายกว่านี้แน่สิ <laughs> เอ้ยกันสิขายสิขายกว่าละ <laughs> อืม ครับเจ้าของเรา ซื้อวัวมาเลี้ยงครับก็คือว่าเป็นการฝากเงินชนิดหนึ่งนะครับที่ดีมากๆนะครับ ดอกก็คือลูกของมันนี่แหละครับเราก็จะขายได้กำไรนะครับ หญ้ากับหญ้าธรรมชาตินี่แหละครับผม นี่ว่าถ้าอยากถุงเงินจะดีกว่า
ต้นนี้หัวใหญ่
โอ้ว่าไง
ตัวทั้งหลังนั่นสูงหนึ่ง ออกลื่นกันสิบมือ
อืม
ออกการออกตอนสิบมือมันมีออก
จักเดือนละง่วนนี่ไหมหน่อยๆสองตัวนี่ไหม
สองเดือนกว่านี่ละ
บ่มันตัวใหญ่เหรอวะ สูงจนจำแม่ นี่ครับงัว ครับ ยังกินยังเพลินอยู่กับหญ้าธรรมชาติอยู่บนย่อมเขาคอกแล้วปะเนี่ย เออสิได้ทายบ่เนาะอยู่ในคอกกันเนาะเกียร์ทายแต่อยู่นี่บ่จัก <laughs> เสียมือก่อนได้ นี่ครับ งัวก็ถือว่างามนะครับงัว ทั้งหมดมีจักโตเนี่ยตอนนี้นี่อยู่นี่ไหม
ทั้งเบิดบ่
มันไอ เบิดคอกเลยนะ
นี่เก่าโตแล้วเก่าโตของเจ้าของ
เก่าตัวอืม
สิบตัวครับอันนั้นต้นนั้นละ
แองกัสนะ อืม แองกัสครับ
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว
ไป <laughs> ครับไปไปแล้วครับที่นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวจะ ไปถ่ายเบิง อยู่บนฟาร์มนะครับอีกทีนึงนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็เอา วันนี้ก่อนครับเดี๋ยว ไล่ง่วนนะครับขึ้นไป คอกกับไปฟาร์มนะครับเดี๋ยวไปถ่ายต่อผมนะครับเนาะ โอเคครับ นี่นะครับก็มาถึง คอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ คือเขาหญ้าจะมาน้อยนี่วันนี้ นี่ครับ ซื้อ เละถึงจืดเนี่ยนะครับฝนมันตก
ออกมาอย่างนี้
นี่นะครับว่า รามันนะตัวนี้ โอ้ คือเสดือชักแถงงัวตัวนี้ เห็นหมูมาหรือจังไหน หัวใหญ่ นี่ครับบรามันตัวเบิ่มเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ อืม เป็นคอกวัวไม้นะครับง่ายๆนะครับ ถึงใช้ต้นทุน ไม่สูงนะครับเป็นคอกง่ายๆนะ สวยงามนะครับวัว ครั้งแรกที่เจ้าเลี้ยงเลยนะเจ้าเลี้ยงจักโตนี่ครั้งแรกเริ่มเลยนะ
ลองดู
สองโตนะมาจากนี่
แม่น
โอ้ แน่นอนแล้ว งัวยังงัวงัวไทยกลางเหรอบ่หรือครั้งแรกเลยไหม
เด้ ตัวแรกมัน
ยังอยู่อยู่บนต้นแรกครั้งแรกเลยนั่น
เออ
นั่นบ่
บ่หมวดนี่ ตัวตัวแรกเลยเพราะว่าคันขายเขาขายเบิดเลย
อืม โอ้ขายขายคือขายหมดทั้งคอกกันบ่
เออคันเปลี่ยน เปลี่ยนแนวมัน
โอ้คันเปลี่ยนเป็นรุ่นคือขายยกคอก
เฮากับ นี่ชุดนี้เฮาเฮาเลี้ยงแม่นี่กับอีกแม่นึงเฮาขายไปแล้ว
อ๋อ
แม่ขอบซื้อมาสองแม่สาว
ซื้อมาสองแม่สาว
ซื้อมาหกหมื่น แม่ละสามหมื่น
อืม
บ้านขายแม่นั้นไปแกก็จังได้ไปซื้อแม่นี้มา แม่นี่ก็ซื้อมาสองหมื่นเก่า
นี่บ่
ขายลูกมันไปหกหมื่นหา
ซื้อมาสองหมื่นเก้าขายลูกหกหมื่นห้าโอ้
เออนี่ม้วนม้วนนี่สามตัวนี่กำไรมันเบิด
กำไรล้วนๆนี่กำไรที่เห็นนี่คือกำไรบ่นี่ <laughs> กำไรโอ้ยมันงามก็เลยได้ราคาเนี่ยจักหน่อยเนาะ
แม่นั่นซื้อซื้อมา สามหมื่นก็ขายลูกมันไปสองหมื่นเจ็ด ตัวนี้บัดนี้แต่ค่านี้ไปแม่นเบิดลูกมัน
อืม บ่ แต่ว่าเริ่มต้นจากสองแม่นั่นที่ขนาดนี้แน่นอนแต่ว่า
เพราะว่างัวแม่ก็บ่ค่อยขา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 ย
ขายแต่งัวผูคือว่าเนาะงัวแม่เอาไว้ผสมเพื่อเป็นกำไร อืม ปล่อยซุมือบ่งัวนี่ไหม
บ่บ่อาทิตย์ละเทื่อ
ทีละครั้ง ถ้าสมมุติเฮ็ดหน้าเราสิไปบ่ได้ปล่อยแล้วแม่นบ่หาหญ้าเจ้าเนาะ
นี่เลยเหรอเออ
หาหญ้าเมื่อยแล้วบัดที่นี่
อาก็บ่ได้หาขี่ไปเอาเลย
อยู่ให้ปลูกหญ้าไว้ให้เนาะ
หกไร่
หกไร่ ครับ
มีวัตถุหญ้าเพื่อน
อืม
<laughs> เดือนนี้เศร้าได้หดล่ะบ่หันหดเดือนละเจ็ดแปดร้อยอยู่ค่าไฟ
บ่ ปลูกหญ้าไว้หลายหลายสายพันธุ์ คือว่าแล้วเป็นคันคิดจะเลี้ยงงวดอย่างกันต่ำก็ต้องสามสายพันธุ์ไปก่อนแหละเอ้า
ฤาษีกินนี่ หญ้าหวาน ไอ้นี่เปียมีเบิด
อืม
กินนี่กับฤาษี เป็นหญ้าตัดเพียง มันนั่นอันนี้ตัดหรอก
นี่ละงัว
หญ้าหวานบ่มักปานใดเลยแต่มันแก่หวานเอาหญ้าบาด ให้งัวก็กินบ่ปานใด หมูตัดสองเทื่อมันบ่ได้ตัด
แม่นอยู่ ของงัวง่าย งบบ่หลาย <laughs> แต่สิบ่ได้ใส่หยังเลยใส่แต่ไม้หาไม้เอาของไม้ไผ่มาเฮ็ดเอาเนาะ
ไม่
เสียแต่สังกะสี กับตำปูแล้วคิดว่าเนี่ย เออง่ายดี
หาเองเบิดแล้วเนาะ
อืม
ลองหาได้ เฮ็ดกับเมียกันเลย บ่ได้อันนี้ได้หาหมู่แต่หมู่มันนะ
อืม
<laughs> มันนี่เฮ็ดกับเมียเบิด
ของงัวต้นทุนต่ำอย่างนี้ <laughs> แต่จิบ่ได้ลงทุนแต่บ่ได้เสียเงินหยังมากมายเสียแต่สังกะสีนะก็จบไปเนาะ
มือละขอบสองขอบ
สุดยอดเลยว่ะ โอ้โหตัวนี้ง่ายไหมครับแองกรัสนะครับตัวนี้ สุดยอดเลย งามครับตัวนี้ โดนใจแห้งตัวนี้โดนใจแห้ง ชอบชอบชอบ ฝืดฟันในจังหน่อยตัวนี้ไหม งามนะครับลูกทรงตัวนี้ แต่ค่อนข้างที่จะดุนะครับ นี่ครับงวดที่ไล่ขึ้นมาตะกี้ครับนี่พวกนี้ละ กินอยู่บนดิเบิดมือกันยังมากินอยู่คอกอีกโอ้ย แน่นอนดีว่ะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มานำเสนอฟาร์มวัวนะครับฟาร์มวัวบ้านนะครับแต่วัวไม่บ้านให้เลยนะครับมีแต่วัวสวยๆนะครับผมเป็นฟาร์มที่เรียบง่ายนะครับของ ชาวบ้านนะครับเป็นคอกไม้ทำง่ายๆนะครับมีต้นทุนต่ำๆนะครับ แต่วัวก็ มีแต่ตัวสวยนะครับผม ยังไงนะครับก็ชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผม กดไลค์นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับกดแชร์ให้จะขอบคุณมากนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ จะช่วยแชร์กันไปก็จะดีใจนะครับผมถ้าว่าแชร์ก็ว่าเป็นยังนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับ จะมาพลาดคลิปใหม่ครับเดี๋ยวผมจะ ตามไปดูนะครับฟาร์ม วัวแต่ละฟาร์มนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อ สนใจนะครับจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับให้เข้ากับวัวที่เราเลี้ยงฟาร์มที่เราเลี้ยงอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ละฟาร์มเหมือนกันนะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไป